สวัสดีครับพบกับซินแสนนท์อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาดวงของท่านผู้นำนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่า ท่านจะรอดหรือไม่รอดนะครับ ได้ไปต่อหรือเปล่าระหว่างรอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2565 นะครับ เรามาลองศึกษาดูกันพลเอกประยุทธ์เกิดวันที่ 21 มีนาคม พศ 2497 นะครับ เราจะไม่รู้เวลาเกิดของท่านนะครับ แต่ผมดู ฤกษ์ทั้งวันแล้วนะฮะยามเกิดทั้งวันแล้วท่านจะ น่าจะเกิดยามโง่กับยามบี่นะครับ ยามโง่คือ 11.00 ถึง 12.59 ก็จะได้เป็นกะโง่นะครับ แล้วก็ยามบี่ก็คือ 13.00 ถึง 14.59 ก็จะเป็นอิกบี่นะครับ จะทำให้ท่านมีใบจรเดินได้ดีมากๆเลยนะครับ เรามาลองดูกันครับ กะโง่นะครับ ท่านจะได้เป็นดิถีแข็งตามกระแสเทียมแล้วผมจะดู สอนการชั่งน้ำหนักดวงอีกทีนึงนะครับ ดิถีแข็งตามกระแสเทียมก็คือของท่านจะมีน้ำนะครับตรง ที่ตรงข้ามกับดิถีไฟของท่านอยู่ตัวเดียวนอกนั้นเป็นไม้กับไฟทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นดิถีแข็งตามกระแสเทียมมีอิงที่ราศีบนนะครับ ก็คือไม้กะที่ราศีบนซึ่งสำคัญมากๆนะครับ เราจะมาดูกันว่าไม้กะหายไหมนะครับ ไม้กะดิถีแข็งตามกระแสเทียมให้ดูเป็นอ่อนนะครับ ถ้าอ่อนแล้วอิงหายก็ถือว่าแย่นะครับ ก็จะเรียกว่าจะซวยเลยนะครับ เราจะมาดูกัน ถ้าท่านเกิดยามนี้นะครับท่านเดินไวจรหยิมกุยนะครับ น้ำหยิมน้ำขุยเป็นกัวสวดเป็นการงานบารมีนะครับ เสริมให้ท่านเด่นนะครับตั้งแต่พศ 2541 นะครับ ท่านก็ได้เป็นผบ.กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์นะครับ เริ่มจากตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ ไต่เต้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูประวัติของท่านนะครับ ท่านเดินน้ำหยิมน้ำขุยนะครับทีละ10 ปีจนตอนนี้เดินไม้กะ กับ ดินสุกนะครับ ก็คืออิงเข้านะครับ ก็เรียกว่าเสริมอิงให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหายก็คือหายหมดเลยนะครับ สุกก็ไปภาคีโง่สุกนะครับ ในดวงมีโง่2ตัวเรียกว่าไฟก็แข็งแรงนะครับ ไม้ก็แข็งแรงไม้ไปเสริมไฟนะครับ น้ำจื้อก็ยังอยู่นะครับ เรียกว่าการงานบารมีความสามารถ โชคลาภเลยนะครับ ไฟเป็นโชคลาภของท่านนะครับ แล้วก็ยังเดินไม้อีกต่อไปนะครับ แล้วก็ไฟเปี้ยสุดท้ายก็ไฟเต็งเรียกว่าดีต่อเนื่องยันแก่เลยนะครับ คนอะไรดวงดีมากเลยครับ เห็นไหมครับผบ.พลทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ 2541 ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 นะครับ รักษาพระองค์ 2546 แล้วก็เป็นแม่ทัพภาคที่ 1 นะครับ เสนาธิการทหารบก แล้วก็เป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับหยิม เดินน้ำหยิมเดินน้ำกุยแล้วก็เดินไม้กะนะครับ เรียกว่าอิงเข้าก็ เป็นสุดยอดนะครับของดิถีอ่อนนะครับเดี๋ยวอย่าให้หายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหายไหมนะฮะ เห็นไหมครับ ปีนี้ หยิมอิงนะครับอิงโง่สุกอิงโง่สุกเรียกว่าเป็นซาหะไฟนะครับเรียกว่าเสริม ไฟเสริมโชคลาภให้แข็งแรงนะครับเห็นไหมฮะ สุดท้ายก็ยังเดินเปี้ยกับเต็งเรียกว่าดีต่อเนื่องเลยนะครับในปีจรของรอบของที่อยู่ในวัยจรนี้นะครับ เรียกว่า ดีทั้งวัยจรเลย มาดูเรือนจรนะครับ กันยานะครับกาอิ่วกี้อิ่วนะครับ ดินขี้ภาคีไม้กะที่วัยจรแล้วก็ภาคีไม้กะที่ฐานปีกับฐานยามนะฮะเรียกว่าเป็นดินสำเร็จนะครับเพราะว่าดินสุกเป็นสื่อเพราะฉะนั้นถ้าศาลตัดสิน ภายในเดือนกันยายนนะครับก็เรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะไปนะครับก็คืออิงหายนะครับดิถีอ่อนกลัวอิงนะครับ เห็นไหมฮะ กะกี่เป็นดินเรียกว่าไม้กะเนี่ยที่ไวยจรไม้กะที่ฐานปีไม้กะที่ฐานยามหายหมดเลยนะครับเพราะว่าดินสุกที่ไวยจรเป็นสื่อเพราะฉะนั้น ถ้าตัดสินภายในกันยายนก็ไปนะครับ แต่แค่กันยายนหลังจากนั้นท่านก็จะโอเคนะครับ เรามาลองดู อีกยามนึงนะครับยามบีก็คือ XB นะครับ ไวยจรก็จะเหมือนกันนะครับเดินหยิมกุย กะอีกเปี้ยเต็งเรียกว่า ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าดีกว่านั้นก็คือไม้กะถ้าโดนภาคีหายยังมีไม้อีกนะครับไม้อีกโดนทองแกภาคีไปเป็นทองก็ยังมีไม้กะนะครับเรียกว่าถ้าเกิดยามเนี้ย ยังไงก็รอดนะครับ ไม่ว่าจะ มีดินกี้มาภาคีหรือทองแกมาภาคีนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ เรียกว่า เดินไวจรปีจรดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะมาดูเดือนกันยายนนะฮะดินกี้เนี่ยภาคีไม้กะ ที่ไวจรอิงหายนะครับแล้วก็ไม้กะที่ ฐานปีก็หายนะครับแต่ว่าไม้อีกยังอยู่นะครับ เห็นไหมเรียกว่า <laughs> ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ประมาณนั้นเลยนะฮะ ก็คือถ้าเกิดสรุปนะครับถ้าเกิด ยาม โง่นะครับกาโง่แล้วก็ดินกี้ภาคีก็อาจจะหลุดจากตำแหน่งนะครับภายในกันยายนนี้นะฮะถ้าตัดสินภายในกันยายนนะฮะแต่ถ้าไปตัดสิน ตุลาคมก็รอดนะครับ ครับกันยาก็น่าจะนับไปถึง 4-5 ตุลาก็ยังอยู่ในกันยาอยู่นะครับแต่ถ้าท่านเกิดยาม XB นะครับก็เรียกว่า ไม่สะเทือนเลยนะครับไม้กะโดนภาคีไปยังมีไม้อีกนะครับไม้อีกโดนภาคีไปเป็นทองก็ยังมีไม้กะ เรียกว่าคนอะไรจะ มีรูปดวงที่ดีขนาดนี้นะครับ ก็เรามาลองดูศึกษากันดูนะครับว่าจะเป็นจริงไหมนะครับเราไม่รู้ยามเกิดของท่านที่แท้จริง นะครับก็ลองทำนายสนุกสนุกดูนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ ก็ หากใครสงสัยหรือว่าคอมเมนต์เพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเป็นกลางนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนท่านที่ตรวจดวงฟรีนะครับก็มีทั้งหมด7ท่านนะครับก็รอนิดนึงนะครับพอดีช่วงที่ผ่านมาผมติดภารกิจอยู่ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ